สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Where's the Baby ก็เหมือนเดิม แหมเอาเราเป็น
ทำไมต้องเป็นผู้ใหญ่ด้วยเราก็อยากเป็นผู้ใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวแล้วพี่เอฟซีทำอย่างนี้กันไหมก็คือเราอะครั้งนี้จากพ่อต้องปกป้องลูกแล้วครั้งนี้ลูกต้องปกป้องตัวเองเพราะว่าพ่อจะเป็น
อะไร ฮะ
เอาอย่างนี้
ไม่เอา
ต้องเอา
ทารุณเด็กได้ยังไง คุณผิด
อยู่ไหน baby
คุณผิดมา
is that baby
ไม่มีอะไร
เอาอะไรไหน เอ้ย ด้านบนเนี่ย อะไรฮะ
โอ้คาเตอร์
กินไหม
กินกินไม่ใช่ไม่ อันนี้ต้องทำตรงข้ามทุกคนเราต้องไปกินอะไรนะ กินไม่ได้อะเราต้องไปกินผลไม้
โอ้ยติด ติด
อ๋อฮะฮะฮะ
โอเค
เออขึ้นมาบนได้ละเออ
ทำความสะอาดทำความสะอาด
อ๋อพี่โมเซ่พี่ขึ้นไม่ได้อะ
นี่
ได้ละ กิน
อะไรก็จะเป็น
มันลื่นอะ มีของประโยชน์ให้เด็กกินบ้างไหม เด็กกินเนยไม่ได้หรอไม่เข้าใจ
เดี๋ยวนมหมอ เบบี้กินได้ไหม
<laughs> กินนมมาแล้วกินนมมาแล้ว
โอเค
ข้างนอกไปกินอะไรอย่างอื่นดีกว่า
กินเยอะจัง
<laughs> อย่าบูบี้เด็ก
เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ยนี่ที่โอ้ มีประโยชน์
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยพี่ขึ้นไม่ได้
เอา
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ละ
อยากขับรถอ่ะ
กินเนื้อสดก็ไม่ได้เหรอ ผู้ใหญ่ขับรถไม่ได้โตแล้ว
เพื่อนขับรถไม่ได้
ใช่ผู้ใหญ่โตแล้ว
เดี๋ยวช่วย
ไม่คุณค่าเด็ก
โอ้ได้ เอาไม่นะ ไม่ มันคิดติดอะ
เอ๊ถึงเวลาเด็กแว้นละ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเพิ่งนะ
อะไร จะขับหนีแล้วเอ้ยกาวขอกินได้ไหม
ได้แล้ว ซี่ดูหน้าคนนี่สิ
ว้าว พี่อยากขึ้นไปบ้าง
เอาให้หมาพาบินอะ พาบินได้ไหม
ไม่นะ ร่วง เอาใหม่ เฮ้ย ฟิสิกส์ ว้าย โอ้อึ๋ง
พี่ซี่พี่ซี่บินไปเรื่อยๆ นี่แหละเขาเรียกว่าความสุขของผู้ใหญ่ พี่ซี่หน้าบน ลงท้องฟ้า
แป๊บนึงพี่อยากหรอ เฮ้ย วินได้ไงอะผู้ใหญ่มันยืนดีแต่พี่ยืนไม่ได้
เห็นทั้งแมปแล้วอะ เห็นทั้งแมปอะ
ใช้บันไดก็ได้
เห็นทั้งแมปเลย ผู้ใหญ่ช่างดีอย่างนี้นี่เองสามารถขึ้นไปได้กูตกมาแล้ว
อ้าว เอ
พ่อชนะ
อะไรดี อันนี้ไหม complete the most to win ก็เหมือนซักผ้าให้ได้ไหมสุด ใครซักได้มากที่สุดคนนั้นชนะ
โอ้ แอะ ล้างจานยังไง ล้างจานได้ไง ทำยังไงอะต้องทำอะไรบ้าง
เขาให้แค่ซักผ้า พี่โมเซ่มาห้องซักผ้าสิ อยากหาห้องซักผ้าไม่เจอสักทีหรอ
หาไม่เจอ
อย่านะ เอ้า เดี๋ยวนะ แปลกๆไงพี่โมเซ่เนี่ย สมมติว่าซักเสร็จแล้ว
สามารถทำอะไร สามารถดูได้ทุกอย่างเลยอะขนาดดูอาหารก็ยังได้ ดู ไม่ดูเลยก็ได้ ดูโต๊ะนะเนี่ย
ฮะ
เก้าอี้จนหายแล้วอ่ะ โอ้ พลัง ทำความสะอาด ไม่มีใครกิน
อ้าว nobody win นั่น
เอาหั่นสิ
นายแม่นายแม่นายแม่
เอาหั่น
ยังไม่เคยเล่นเลยนายแม่ใช่
เคย ฮะ
ยังนะหมายถึงว่าที่อัดคลิป
อ๋อเอ็กซ์โซ ทำไมต้องเป็นพ่อแม่
หมูเฮเฮ
เบบี้อยู่ไหน
อยู่ในห้องครัว
มีเบบี้
มัน attack ได้แต่เราไม่อยาก attack อะ
แปลกจัง
แปลกว่ะผมยังน่ารักอยู่นะครับ
คนไม่ได้
เนี่ยยังน่ารักอยู่นะครับ
เป็นไง เดี๋ยวเพิ่งนะเบบี้
คุณออกไปรี Store
เพิ่งนะเดี๋ยวเราสามารถทำความสะอาดได้ พยายามทำยังไงมันก็ไม่สามารถทำได้ อะไร ทำความสะอาดอย่าทำความสะอาด
แค่เผลอขอโทษขอโทษ อยากรู้ว่าเด็กมันฆ่าตัวเองได้ไหมอะในโหมดนี้ใช่พี่อยากรู้
เหรอ เราสามารถกินเด็กได้ ลองดูดิลองดูลองดู
เด็กก็เลื่อนรถอีกอะ
ลองดู
<laughs> เด็กหน้าเขียวแล้วเนี่ย
ลองดูว่า
ในโหมดนี้จริงๆอะทุกคนที่เป็น ผู้ปกครองอะ
ฮะ เด็กตายไหม
เดินไม่ได้เอ้า
อ้าว
เด็กเกิดไหมจริงๆทุกคนในโหมดนี้ก็คือ ผู้ปกครองของเราเนี่ยกี่คนก็แล้วแต่เนาะจะต้องไปเอาแบบไป ทำให้ไฟมันกลับมาด้วยการเอาน้ำมันไปเติมข้างนอกทุกคนแล้วก็ระหว่างนี้อ่ะให้เด็กกิน มอย
เด็กแปลกๆ แก
ไอ้โมเซ่ว้าวจานมันสะอาดมากเลยเชื่อพี่ แต่จานสะอาดแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูแก๊สก่อน
หรือเปล่า หรือว่ายัง
แก๊สก็ยังสะอาดไม่รู้อ่ะ
เออมันยังไม่สะอาดจริงๆด้วย
ไม่เห็นทางลับ
ฮะ
โอ้ ห้องลับ อะไร จะเล่นเพลงจะดูทีวี นี่ไง
พี่โมเซ่ลองไปเปิดไฟกลับมาได้ไหมเนี่ย
นะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ลองใส่นี้ดู
ไปเอาน้ำมันจากห้องรถ เวลามันจะหมดนะพี่โมเซ่ แต่ไม่เป็นไร
โอ้ดี
ถ้าจะเป็นน้ำมันนี้ไหมไม่น่าใช่
อะไร
น่าจะน้ำมันข้างนอกไหม
แล้วปีนไม่ได้ ไปดูหน่อย มีน้ำมันอยู่ แต่จะใส่ตรงไหน
หมายถึงว่าเอาน้ำมันจากโรงรถมาปะแล้วมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมพี่โมเซ่
อ๋อ อ๋อ
น้ำมันจากโรงรถไปเอาน้ำมันมาเออนั่นแหละ
อ๋อมีอีกสองถัง
โหลำบากแล้วมันอยู่ไหนบ้างเนี่ยบนหลังคา
เบบี้สแกเรอร์ โอ้นี่
จะช่วยหา
เจออันนึงแล้ว
น่าจะเป็นไปได้ที่มันอยู่ข้างบนไหมไม่หรือเปล่า
เวลาใกล้หมด วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่เป็นไรพี่โมเซ่ อย่างนั้นเราก็ได้รู้ละว่ามันมีสามขวด
เหลือแค่เดียว
โอ้ อืม
เวลา
โอเคแล้วก็เลยมันหมดทุกหมดแล้วเรามาฮังกี้เกมสักรอบไหมพี่โมเซ่
ไปนะ
ฮังกี้เกมสักรอบไหม
เราลงแอนซีหรือเปล่า
เห็นซิกแล้วก็เล่นไปแล้วไงที่เจอ
ไม่เอาอีกรอบไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้มา
ไหนชี้ น่าจะทันไหม I from my
เราเวลา อีก10 วิจะได้หาเด็กละ
นะไม่พี่ซี่ยืนอยู่นี่สักแป๊บนึงนะขอเวลาเตรียมตัวแป๊บเดียว อย่าเพิ่งยังไม่รีบหา
โอเค
แป๊บนึงขอเก็บ
ก็จะยืนอย่างนี้แหละ
แป๊บนึงนะ ถ้าพี่ซี่ก็เสร็จแล้ว
พี่หาได้ไหมมันเสียเวลาพี่โมเซ่ ให้เวลาให้แค่1 นาที
โอเค หาได้เลย
หยุดแม่ให้หน่อยว่าไหนอยู่ในตัวบ้านไหม
อยู่
โอเคพี่เชื่อ แปลกๆนะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนเปิดประตูแล้วก็ปิด ไม่ได้อยู่ห้องครัวใช่ไหม พี่อยู่ใกล้ไหมถามก่อน
ไม่รู้ว่าพี่ซี่อยู่ไหน
อยู่ข้างใต้ตรงชั้นใต้ดิน
ไม่
เห็นเลยบางอย่าง <laughs> น่ารักอ่ะ พี่ยังไม่เห็นเชื่อพี่
อย่าเงียบสิ ถ้าเด็กอะ
อะไร
โอ้แต่ยากันหน่อย
เย้ baby win win แบบใดอ่ะ โอเค ก็แค่นี้แหละ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย